คอย อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นบทเรียนที่สามนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึก บทเรียนแรกบทเรียนที่สองกันไปแล้วเมื่อทำจนชำนาญทำจนแม่นคำสั่งแล้วนะครับวิธีนี้ผมจะใช้เชือกมัดกับปลอกคอนะครับ แต่อันเนี้ยควรฝึกในบ้านนะครับฝึกในสถานที่เราให้ ให้ให้เขาแม่นคำสั่งก่อนแต่ว่าเราจะใช้เชือกตัวเนี้ยเป็นการฝึกในบ้าน เชือกจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเขานิ่งได้แค่ไหนเราจะเดินถอยออกมาโดยการ ค่อยๆปล่อยเชือกออก นะครับแล้วออกไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขานิ่งไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่า ดิกลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะ อ่ะ คอย เนี่ยเราจะหย่อนออกไปอย่างนี้ นี่ครับค่อยๆหย่อนเชือกออกคอย คอย คอยเห็นไหมครับเราหย่อนพอเขานิ่งแล้วเราก็สั่งเขาคอย ไม่ ถ้าเขาขยับ หรือสนใจสิ่งรอบข้างให้ใช้คำสั่งว่าไม่ แล้วก็กลับมาอยู่ในท่าคอยให้เขานิ่งนะครับอ่าแล้วเราจะ ถอยออกห่างขึ้นเรื่อยๆอ่าถ้า เราขยับการขยับแต่ละครั้งที่ขยับออก ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีเขาต้องนิ่งก่อนนะครับเราจึงจะเริ่มขยับถอยออกแต่เมื่อเราสั่งระยะใกล้คอย เนี่ยจับไปเลยประมาณสัก สามนาทีสี่นาทีก็ได้นะครับพอเขานิ่งแล้ว เราค่อยขยับถอยออก คอยแล้วดูดิเขาล็อกแรกไหมถ้ายังล็อกแรกหันซ้ายขวาสั่งไม่ ดึงสติเขาให้กลับมาอยู่กับเราลิดดิกไม่ คอย ลิดดิกไม่ ให้เขามองหน้าเรา สังเกตพฤติกรรมเขานะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดเขามองหาสิ่งรอบข้าง คือเขาเริ่มสนใจสิ่งรอบข้างสมาธิก็จะไม่อยู่กับเรา ให้ให้คำสั่งลิดดิกไม่ ดิกไม่ ให้เขามองเรา อ่าให้สมาธิก็อยู่กับเรานะครับ อ่านี่ไหมครับนี่ครับ อ่าแล้วทำอยู่อย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บ พอได้ระยะปุ๊บ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆฝึกวันละเล็กวันละน้อยค่อยๆถอยห่างทีละเล็กละน้อยอย่าใจร้อน พอเขาทำได้ปุ๊บเรียกมาเรียกมาอัพอัพ เดินมาลูกเออเก่งมากชมเขาลูกชมเขาแล้วก็ชมเขาเก่งมากลูกอ่ะดิกมานี่ ดิกมานี่ อืมนั่งลงนั่ง นั่ง คอย อ่านะครับ เอ่อถามว่าทำไมต้องฝึก ฝึกดียังไง นะครับ ผมอยากจะบอกว่า ออกนอกบ้านทุกครั้งควรที่จะมีสายจูง ถูกต้องเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับแต่การฝึกให้เขาฟังคำสั่ง เพื่ออะไรครับเพื่อสิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าโซ่คุณจะแข็งแรงขนาดไหนไม่ว่ากรงคุณจะ แน่นหนาขนาดไหนคนที่เลี้ยงหมาแดงนะครับวันหนึ่งต้องมีพลาดมีหลุดออกไปข้างนอก แล้วเมื่อเขาหลุดออกไปข้างนอกโดยที่คุณวิ่งตาม ว่าคุณจะวิ่งเอาสายจูงไปเกี่ยวที่คอเขา คงสร้างหายนะให้เกิดขึ้นกับหมาชาวบ้านเขาหรือไม่ก็กับคนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ด้วยคำสั่งโดยที่ไม่มีสายจูงถ้าคุณฝึกเขาจนดีแล้วจนเขาฟังคำสั่งเขาหลุดออกไปคุณจะสามารถเรียกเขากลับ ถ้าหมาที่มีวินัยหลุดออกไปคุณจะเรียกเขากลับ แต่ถ้าหมาคุณไม่ได้ฝึกมาเลย แล้วมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือหมาคุณหลุดออกไปข้างนอก กว่าคุณจะวิ่งเอาสายจูงไปเกี่ยวที่คอเขาคุณจะควบคุมเขายังไง ถูกไหมครับ การฝึกวินัยให้เขายิ่งเราเลี้ยงหมาดุมากเท่าไหร่วินัยในตัวเขาต้องมีมาก เพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ควบคุมเขาได้ง่าย นะครับ เมื่อเมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคำสั่งสำหรับผมแล้ว ก็ยังยังควบคุมเขา ได้แน่นอนกว่าสายจูงที่จูงออกไปข้างนอก หมาบางตัวแข็งแรงมากๆสายจูงเพียงเส้นเล็กๆถ้าเขาลาก หรือผู้หญิงคนเลี้ยงเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วกำลังเขามหาศาลแล้วคุณจูงออกไปข้างนอก แล้วคุณไม่ได้ฝึกเขาเลยแล้วเขาลาก ลากคุณเพื่อจะไปเอาหมาอีกตัวหนึ่ง ในขณะที่คุณไม่ฝึก คุณคิดว่าสายจูงคล้องอยู่ที่คอเขา คุณจะเอาเขาอยู่หรือไม่หรือเปล่าครับ ไม่อยู่แน่นอนผมบอกได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นคำสั่งเท่านั้นวินัยเท่านั้นที่จะเอาเขาอยู่ นะครับ เลี้ยงหมาดุไม่ผิด เลี้ยงหมาแดงดุไม่ผิด สิ่งที่ผิดคือเลี้ยงแล้วควบคุมเขาไม่ได้ คนเลี้ยงคนฝึกไม่มีวินัยพอแล้วหมานะครับ ที่มีปัญหากันอยู่ทุกวันนี้คืออะไรคนเลี้ยงขาดวินัย แน่นอนล่ะครับมันอยู่รวมกันไม่ได้แน่ๆด้วยสายพันธุกรรมของมันมันอยู่รวมกันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคุณไม่ฝึก คุณไม่สอน มันจะฟังคุณได้ยังไงใช่ไหมครับวินัยเขาก็ไม่มีเมื่อวินัยไม่มี ใช่ไหมครับ ไม่ได้ถูกฝึก มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว ที่เขาจะไม่ฟัง หมาที่ไม่ได้ถูกผ่านการฝึกคุณจะควบคุมเขาได้ แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่หมาที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีคุณจะสามารถควบคุมเขาได้ ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้โดยคร่าวๆโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าถามว่าหมาในบ้านผมเนี่ยหลุดไปหลายรอบข้างนอก ผมคุมได้ผมเรียกอยู่ในคำสั่งผม ผมกล้าพูดได้เลยว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วการฝึกหมาเนี่ยคำสั่งที่ป้อนลงให้เขาเนี่ย ควรทำทุกวัน ป้อนให้เขาซ้ำๆซ้ำๆทุกวัน แล้วผู้ฝึกควรจะมีวินัยมีระเบียบจัดระเบียบนะครับว่าถึงเวลาฝึกถึงเวลาพาเขาออกต้องพาเขาออก พาเขาฝึก สอดแทรก การสอนสอดแทรกคำสั่งเข้าไปด้วย นะครับ สวัสดีครับ คอยนะลูก ครับช้าๆไม่ต้องรีบ ช้าๆช้าไว้ไม่ต้องรีบ ช้าไม่ ไม่ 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 ชาบู ดูมันดูมัน ดูมัน ดูมันจะเอาหมาไหม ไม่นั่งคอย คอย ชาบู นั่งลง นั่ง ฟังคำสั่งคอย นี่ครับ คอยไม่ทำนะ คอย คอย ไม่ ดูนะครับแต่ว่าจะมันจะกระชากไหมนะครับ คอย คอย เดี๋ยวผมจะขยับเข้าไปใกล้ นะครับ ไม่เอานะ ช้าช้า ช้าช้าครับ เอาแล้วครับ ไม่ ไม่ ไม่นั่งลง คอย ชาบู นั่ง ครับอยู่ในป่ากล้วยนะครับ นี่ครับ ไม่นะ ไม่นะไม่นะ ผู้รู้เรื่องนะ ผู้รู้เรื่องนะคอย ครับสองตัวนะครับ นี่ครับ ไม่นะ ครับเห็นไหมครับสองตัว นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเจอแรงเรานะครับชาบู ฝึกเพื่อ control นะครับ แล้วก็ฝึกสมาธิฝึกคำสั่ง ว่าคำสั่งอยู่ในสายจูง แล้วหมาที่จี๊ดอย่างชาบู กัดหมาจะเป็นนิสัย จะคุมมันอยู่ไหมนะครับ ดูสมาธิมัน โอ้มันจะอยู่ได้นิ่งแค่ไหนนะครับไม่นะ ไม่ เนี่ยปกติถ้าเป็นนิสัยเดิมชาบูมันวิ่งชาร์จแล้วนะครับเนี่ย วิ่งกระชากพา คนจูงเข้าหาแล้วนะครับ นี่ครับดูอาการตื่นตัวนะครับ เดี๋ยวมีอาการตื่นตัวจ้องไม่กระพริบตาเลยนะครับ นี่ครับ ไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอานะพูดรู้เรื่องนะ เดี๋ยวผมจะเรียกมันกลับ ไม่ เนี่ยครับ ถ้าสติไม่กลับนะครับ เนี่ยครับสติไม่กลับกระตุกแรงๆ ชาบูไม่ ไม่ มาอัพ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับนั่งลง นั่ง คอย เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่นั่งลงไป นั่งลงเก่งมากลูกชาบู คอย เอามือมา เร็ว เยี่ยม อ่าสวัสดีครับ